สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอย่างหนึ่งก็คือการเซตค่า Polar Guide นะครับ การเซตค่าตัวนี้ก็หมายความว่าเวลาเราเขียนเส้นเนี่ย จะสามารถลากมุมต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้ได้สะดวกขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าเราลากไปมุม สี่สิบห้า องศาก็จะมี Polar Guide เกิดขึ้น อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ปกติ ถ้าไม่ตั้งค่าตัวนี้เอาไว้ มันก็ไม่สามารถที่จะ เป็นลักษณะนี้ได้ เราลากมุมไปเท่าไหร่เราก็ ลากไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ อ่านะครับวิธีการที่ตั้งค่าตัวนี้ก็คือเข้าไปที่ drafting option นะครับ ไปที่ point อันนี้นะ point control นี่นะครับ ไป display แล้วก็ไปที่ polar guide ทีนี้เราก็ เอาตัว enable polar guide เนี่ยขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมลองติ๊กไม่มี polar guide นะ มันถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่มีก็จะเป็นตรงนี้ลากเส้นปุ๊บเราขึ้นไปมุมไม่มีมันจะไม่มีเส้นนำนะครับ ว่ามุมเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ไปอิสระเลยครับ ไปได้อิสระเลย อ่า อ่า ทีนี้ถ้าแบบมี polar guide เป็นยังไงนะครับ ก็ ไปที่ที่เดิมนะ ไปที่ polar setting ไม่ไม่ใช่สิ polar guide นะครับ แล้วก็ผมก็ set guide enable polar guide เนี่ยเอาไว้แล้วก็ ผมจะเซต ตัวอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกสัก อันนี้หกสิบองศา เจ็ดสิบห้าองศาอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ apply แล้วก็โอเค ติ๊กนี่นะฮะ enable polar guide นะครับ ทีนี้ผมจะลากเส้นแนวนอนอ่า ลากเส้นแนวนอนไปยี่สิบหน่วย พิมพ์ยี่สิบนะครับ อ่า ลากเส้นแนว สิบห้าองศาอันนี้นะ polar guide เกิดขึ้นละ ผมก็พิมพ์ไปยี่สิบหน่วยอย่างนี้ มันก็ขึ้นอย่างนี้ลากแนวนอนอีก สิบหน่วย อ่าลากแนวตั้งอันนี้คือเก้าสิบองศาใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้กดเอ่อ เอฟ แปด นะครับมันมันเป็น polar guide นะครับ ไปยี่สิบ เนี่ยนะ อันนี้ผมลากอันนี้ไป เดี๋ยว อันนี้สี่สิบห้าองศาไป ห้าสิบหน่วย อันนี้ผมลากไป แนวตั้งสัก สิบหน่วย ลากไปแนวสามสิบองศาอันนี้สิบห้าองศาอยู่นี้ นี่มันมี polar guide อยู่นะครับเนี่ย อันนี้ศูนย์องศาอันนี้สิบห้าองศา อันนี้เห็นเลย อันนี้ศูนย์องศาอันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยสิบห้าองศา สิบห้าองศาสามสิบองศา นี่น่าจะเป็นสามสิบเนาะ สิบห้าไม่ขึ้นนะ สี่สิบห้าอยู่นี่สี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ สามสิบอยู่นี่เออสามสิบอยู่นี่ สาม มันจะมี guideline เห็นไหมครับ สี่สิบห้าอยู่นี่ หกสิบองศาอยู่นี่เห็นไหม หกสิบผมไปยี่สิบหน่วย อ่า อันนี้ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สิบห้า สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเนี่ย ไป ห้าหน่วย เก้าสิบ สิบหน่วยอย่างเงี้ยนะ เราสามารถลากเส้น ไปในมุมต่างๆได้ตามที่เราเซตค่าไว้นะครับ โดยที่ไปที่ Option แล้วก็ Display แล้วก็ Polar Guide ตัวนี้นะครับ ก็ใส่มุมไปอย่างเงี้ย เราต้องการมุมขนาดไหนเราก็ใส่ไป อันนี้เอาไว้สำหรับมุมที่ใช้บ่อยๆนะครับ แต่ถ้ามุมไหน ไม่ได้ใช้บ่อยๆเราก็พิมพ์โดยใช้ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ลากไป สิบ at สิบใช่ไหม ความยาว at ยี่สิบหน่วยมุมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปมุม อันนี้ก็มุมสิบห้าองศา นี่ก็มีเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ลากไป ยาว ยี่สิบหน่วยมุม สามสิบองศา อย่างเงี้ย อันนี้ เรา ลากไปยาว ยี่สิบหน่วยมุม เจ็ดสิบห้าองศาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ใช้คำสั่งแบบนี้ก็ได้แต่อันนี้ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งคือเราใช้ Polar Guide นะครับ คือว่าเราตั้ง Polar Guide เอาไว้แล้วก็เราก็ ดูจาก Polar Guide อย่างนี้นะจะคลิกเมาส์ก็ได้หรือว่าจะ พิมพ์ตัวเลขลงไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นำมาฝากกันขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ